เอ่อเมื่อตอนนั้นยี่สิบกว่าปีก่อนนะครับ
ครับ
เราเห็นหนุมานตัวเนี้ยเราก็ไม่เคยซื้อไม่เคยเห็นของจริงเห็นแต่ในหนังสือเล่มเก่าๆเออพี่องค์นี้เปิดเท่าไหร่เอออันนี้เหรอแสนสอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ส่องส่องเออเราก็ชอบแล้วแกก็พูดมาว่าเออดูนะเผื่อมีลูกค้าก็เรียกลูกค้ามาซื้อได้นะอะไรเงี้ยืวันนั้นก็ต่อไปพี่เจ็ดหมื่นได้ไหมจากที่แกดูนั่งดูหนังสืออะไรแกอ่ะลุกขึ้นมาคุยกับผม
อ ม อ่า อ่าตอนตอนแรกไม่สนใจอ่ะแสนสอง
อ่ะแกมีตัวเลขแล้วเออ อ่าแกก็ดูหนังสือดูอะไรอ่ะนั่งดู
อารมณ์แบบว่า กะว่าบอกแสนสองพี่คงเดินหนีอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
แล้วก็เราก็ดูจบที่แปดหมื่น
อ
นะครับพอเป็นแปดหมื่นเราซื้อเสร็จอะไรเสร็จเราก็มานั่งดูอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับมีคนมาชอบ
ื ม ครับ แต่คือแท้นะ
แท้เลย
โอเคโอเค
เราก็ตอนแรกก็
<laughs> ไปซื้อมาแล้วก็ยังแท้อยู่นะ
ตอนแรกก็ดูใจใจป้อมป้อมปอมปอมเออเก๊หรือเปล่านะเราก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นของแท้เราไม่รู้จะดูยังไงแต่ดูการอุปกรณ์การลงมีดการลงอะไรเนี่ยตามหนังสือเป๊ะเลย
เออเออ อืมอืม ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะว่าผมเป็นคนดูหนังสือเยอะสมัยก่อนเครื่องลงเครื่องรางดูบ่อยมากแล้วชอบพิเศษก็คือหนุมาน
ครับ อืม
นะครับมีพี่คนหนึ่งตอนนี้เจ้าของเจ้าของพี่คนนี้
ครับ
ได้เปิดทำรายการด้วย
อ่า
นะครับอ่า
ครับ
ก็อยู่กับพี่คนนี้
อ่า
นะครับขายแกไป สองแสนเจ็ดหมื่น
ครับผม
อยู่ได้สองเดือนนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมีคนมาขอซื้อแกเกือบสิบล้าน
อืมอืมอืม โอ
แกไม่ขายนะครับมีตัวเลขให้เขานะฮะมีตัวเลข
้ ครับผม
แกไม่ขายแกก็เก็บบอกเก็บไว้ที่ระลึกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม